ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมช่องวิธีทำกิน channel นะครับ ก็พาท่านมาตกปลาครับอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ใช้เบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ วันนี้ก็มากับ เอฟ ซี คนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่องวิธีทำกิน channel นะครับ ก็พาท่านมาตก อยู่ในเขตอำเภอกำแพงแสนนะครับ นี่ก็เป็นคลองนะครับ ริมถนนนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องวิธีทำกิน channel นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ มาลุ้นไปเลยครับ นี่ก็ เอฟ ซี ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นตะเพียนหางแดงครับ นี่ครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ก็ เอาตรงนี้เลยครับ บริเวณหน้าท่อนี่แหละครับ แต่ว่าน้ำลึกมากครับสกี้นี้ วัดดูแล้วครับ น้ำลึกท่วมหัวเลยนะครับ ต้องเอาทุ่นลึกๆหน่อยครับ เหยื่อผมก็ใช้ไผ่เขียวเหมือนเดิมนะครับ มาดูว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ หมายสวยครับตรงนี้
ที่แรกลงท่าตอดดีแท้
ครับมาลุ้นไปด้วยกันเลยครับ วันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ หมายนี้ก็เพิ่งเคยมาตกนะครับ
โอ้ยตกใจปลาปลาอะไรมันเยอะแยะจังหมดวันนี้
เกอร์เนี่ยผมว่าซักเกอร์
อะไรถ้าเกิดมันบ่อนเป็นหมด
อืม
ตกใจเว้ย กินเบ็ดดิแน่จริงซ็อกเกอร์แน่จริงอ่ะ
โยนอ่อยหนะครับ ปลาซิวกระโดดเต็มนะครับ เอาเหยื่ออ่อยหน่อยนะครับ แต่ปลาจะเข้ามา
ว่า
น้ำลึกมากครับ
ขุดหาไส้เดือนก่อนนะ นู่นดูดิปลาใหญ่มันวิ่งวิ่งหนีไอ้ปลาปลาเนี่ยมันวิ่งหนีปลาใหญ่วะ นี่คือปลาอะไรกันนะครับ
ซักเกอร์
อ่า เพื่อมานอนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อืม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับนี่ครับอุ้ยรุดโอ้โห
ขึ้นมาก่อนที่ตัวใหญ่แล้ว
โอ้โหเสียดายมากครับตัวแรกครับ
น่าจะขึ้นมาก่อน ต้องโต
ตัวเบิ่มเลยครับปลาสร้อยลูกนุ่นครับเห็นตัวแล้วครับ เอาใหม่ครับโอ้โหยกครับยกขึ้นมาเห็นตัวแล้วครับ ปลาสร้อยลูกนุ่นครับ เสียดายมากครับ ตัวแรกครับบลึ้มเลยครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาตัวใหม่ครับลุ้นกันต่อครับ
ที่ด่าน
ปลาก็ ยังไม่เข้ายังห่างๆอยู่ครับปลายังไม่เข้ามาเท่าไหร่ครับมันเป็นหมายใหม่ครับ ก็ยังไม่รู้เหยื่อครับ เราก็อ่อยลงไปเรื่อยครับ นี่ครับผมโยนโยนอ่อยลงไปเรื่อยครับ ครับ ก็ ย้ายหมายครับมาหมายที่สองครับผม วันนี้ก็ เป็นประตูน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนู้นน้ำมันไหลแรงครับเราก็เลยลงมาตกข้างล่างนะครับ ประตูน้ำเหมือนกันครับ ครับย้ายมาหมายสองครับ ตอนนี้ก็ให้ เอฟ ซี ครับลองตกดูก่อนครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมก็ลองไปแล้วมันตอดดีอยู่ครับแต่มันไม่ติดครับน่าจะเป็นปลาตะเพียนหางแดงครับผม เดี๋ยวมาลองดูสักหน่อยถ้าไม่กินเราค่อยย้ายครับ วันนี้ย้ายไปหาเรื่อยๆครับมันเป็นหมายใหม่ครับยังเรายังไม่รู้จักนะครับ
โอ้นี่ปูนาก็มีนี่ จับปูนาให้ดูจับปูนาเยอะดีกว่าเนี่ย ขอก่อน
ครับมาดู เอฟ ซี ตกดูก่อนนะครับ เพราะว่าตะกี้นี้ดึงปลาสร้อยลูกนุ่นขึ้นมาตอนแรกก็หลุดเลยครับต่อจากนั้นก็เงียบไปเลยครับ เหมือนเป็นลางไม่ดีก็เลยย้ายเลยครับ ตัวแรกก็หลุดเลย ดู เอฟ ซี ครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ย้ายนะครับ ครับก็ ย้ายมาหมายที่สามครับ สุดท้ายก็ มาหมายเดิมครับหมายนี้ก็เคยมาตกนะครับ วันนี้ ตอนแรกๆก็ ไม่ค่อยดีครับวันนี้ย้ายสามหมายเลยครับ หมายที่สามครับ หมายเดิมที่เคยมาตกครับหมายนี้ มาที่ไรไม่เคยผิดหวังครับ แต่วันนี้น้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลยครับ นะครับดูน้ำครับขึ้นมา ถึงโคนต้นไม้แล้วครับ ครับมาลุ้นกันต่อเลยครับผมหมายนี้ จะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ครับก็มาลุ้นหมายสองกันครับ วันนี้มาสองหมายแล้วครับเพิ่งจะได้ปลาตัวเดียวครับ มาดูว่าหมายที่สามนี่จะได้ปลาหรือเปล่าครับ
เอาที่ขึ้นมาได้เลย
ใจเย็นครับ น้ำนิ่งดีมากเลยครับวันนี้ครับ
อุ้ยเอ๊ะปลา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  นี่ตัวแรกอ่ะกำลังจะได้ขึ้นมานี่แหละตัวนี้แหละ ผมเอาจริงตัวนี้นะตอนนั้นมันไม่ได้ปลานานละ
สองหมายครับยังไม่ได้ปลาสักตัวครับ ได้ปลาตัวเดียวครับสองหมายวันนี้ นี่ก็หมายที่สามนี่ก็บ่ายสองครึ่งนะครับมาถึงนี้ หมายเดิมนะครับมาดูว่า จะได้ปลาเยอะไหมครับวันนี้ครับ อ๊บ
อุ้ย
ครับ เอฟ ซี วัดแม่งไม่ติดครับยังไม่ติดครับหมายนี้ยังไม่ได้ครับ
ปึ๊บ
อุ้ยหลุด
อืม
วัดอุ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ติดแล้วมั้งน่ะวัดวัด
โอ้ยโอ้ยหลุด
อุ้ยหลุด
ก็เหลือใจเลย
ทำไมครับ ตามผมบ้างครับ คราวนี้เสร็จแน่ครับ เสร็จแน่ครับคราวนี้ครับ
ไม่ได้นะเอาดิเอาดิฮึบฮึบโอ
นี้่
ยขึ้นมาแล้วครับ
นี่ครับตัวครับ ตัวนี้เดียวเองครับผม
เดี๋ยวมันก็เข้ามา
ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ
เอาดิเดี๋ยวเราติดแล้ว
ไม่ติดครับ
เอาอีกแล้วเอาเอาอีกแล้วต่อแล้วนะ แล้วไปกินดีแต่ของผมอะของผมไม่เห็นจะกินเลย
เป็นยังไงครับวันนี้ครับสอดก็ไม่ติดครับปลาตัวเล็กๆ
แต่ยังไม่เข้า
มันเป็นบางวันนะครับ วันกินดีก็กินดีครับ
นี่ก็กินดีนี่ครับไม่ติดเบ็ดนี้
ครับผมจะมาพูดถึง การออกมาหาปลานะครับ ก่อนออกบ้านนะครับ ทำไมถึงไม่หมานนะครับ ก็ เขาห้ามนะครับเขาห้ามตามโบราณนี่ครับเขาห้าม ห้ามสั่งเสียนะครับ ว่า สั่งว่าจะได้เอาปลาไว้ให้มาให้สองโลอย่างเงี้ยครับผม เขาห้ามสั่งนะครับ มันอยู่ที่คนถือด้วยนะครับแต่ตามโบราณเขาจะถือมากเลยนะครับ เพราะเพราะว่าวันนั้นถ้ามีคนสั่งนะครับจะไม่หมานเลยนะครับ ตามอาถรรพ์ที่ ที่คนแก่คนเฒ่าครับเขา ปฏิบัติกันมานะครับ เหมือน เอฟ ซี ครับที่ อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับอุ้ยตัวใหญ่ครับ
โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ เอฟ ซี เอฟ ซี มาแล้วมา <laughs> เอาโชว์หน่อยดิ <laughs> เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยอืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
นั่งลงหน่อยไม่เห็นหน้า เนี่ยครับ เอฟ ซี มาครับหนึ่งตัวครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับปลากระมังครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับตะกี้นี้ เอฟ ซี ดึงมาตัวหนึ่งครับ ครับเหมือน มีอาถรรพ์ครับที่ เอฟ ซี เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งครับไม่ได้สักตัวครับ
เอาเอาขึ้นดิโอ้โห
อุ้ยหลุด
เอาที่รถเอาติดแล้วน่ะ ปล่อยแล้วเอาเลยขึ้นมาโอ้โหใหญ่ใหญ่โอ้โหอย่างนั้นเลยปลากระมังครับไซส์สวยๆครับ
นี่ครับผมได้มาอีกตัวแล้วครับผม ครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โหตัวนี้
ที่ เอฟ ซี มากับผมนะครับ วันนั้นนะ เอฟ ซี ไม่ได้สักตัวเลยครับ ก็เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาเนี่ย ผมมารู้ทีหลังเขาเป็นคนสั่งเมียเขาไว้ครับว่าให้ซื้อเครื่องไว้รอเลยครับ ไปทำกับข้าวเขาบอกเขาจะไปหาปลาครับวันนั้นเขาไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ที่มีเคยมากับผมอยู่คลิปหนึ่งครับไม่ได้สักตัวเลยครับ ใช่ไหมครับ เอฟ ซี
ครับผม
เรื่องจริงเนาะเรื่องจริง
เรื่องจริงอันนี้ไม่
เออ
เกิดขึ้นมาจริงๆ
มีอาถรรพ์จริงๆนะครับว่า ก่อนออกบ้านนะครับห้าม ใครก็ได้ครับอย่าสั่งครับหรือว่าเราก็จะไปสั่งว่าเราจะมาหานู่นหานี่นะครับ วันนั้นจะไม่หมานทั้งวันเลยนะครับ แต่คลิปนี้ก็มาดูครับ ว่า จะหมานไม่หมานครับคลิปนี้ไม่มีคนสั่งครับแต่วันนี้ย้ายมา นี่หมายที่สามนะครับ อาถรรพ์นะครับอาถรรพ์ ก่อนออกจากบ้านห้ามพูดอะไรนะครับผมก็เล่าไปให้ฟังครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับ มาลุ้นกันครับวันนี้จะติดอาถรรพ์หรือเปล่าครับสามหมายแล้วครับ
ไปเลยแข่งกัน แข่งกันติด
ต่อแล้วครับผมต่อแล้วครับ
เอาดิ
ยังครับยังครับ นี่ครับ
ลอย
ปลากระมังครับ นี่ครับปลากระมังครับผมมาอีกแต้มครับ ไปต่อครับ ต่อเลยครับผม กระมังน้อยมาหนึ่งตัวแล้วครับหมายนี้ครับ ต่อแล้วครับของผมต่อแล้วครับ เอาวัด
โอ้โห
ปุ๊บมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับโอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
นกสร้อยนกเขาใหญ่ครับนี่
เนี่ยครับซอยลูกนุ่นครับตัวบลืมเลยครับ เอฟ ซี ตกได้ครับผม ไปต่อครับเมื่อกี้ เอฟ ซี ได้ ซอยลูกนุ่นมาตัวบลืมเลยครับ ลุ้นกันต่อครับ โยนอ่อยลงไปเรื่อยนะครับ มันเงียบก็ โยนอ่อยลงไปครับ อ่อยเรื่อยๆครับ ต่อครับ
โอ้โห
มาแล้วครับซอยลูกนุ่นครับ
กำลังอย่างไทย
นี่ครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
ตัวสวยๆครับผม
สวยรุ่นเดียวเมื่อกี้เลย
ตัวใหญ่ๆสวยๆครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับติดปะครับติดปะครับต่อแล้วครับ
ลุย ลุยดิโอ้โหใหญ่
มาแล้วครับมาแล้วครับ กำมังครับผม นี่ครับ กำมังมาอีกตัวครับ นี่ครับ กำมังมาหนึ่งแต้มครับผม
Okay. Yeah.
เอาไม่ใช้เหยื่อผมเหรอ
ตอนนั้นแหละก็ใช่แต่มันบีบมันแข็งไง
เอาเหรอ อ๋อมันเป็นเหลืองเหลือง
บีบแข็งเป๊ะเลย
มันเป็นเหลืองเหลือง
ไม่รู้ว่าบีบไปบีบมาเป็นเปลี่ยนสีไปเอง
ต่อละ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 
มันอีกแล้ว
ดึงไปทางไหนดึงไปทางไหนเอาเอา เอาเอา นี่เข้าป่าแล้วเอาเอา
ซัดมันแรงๆเลย ขึ้นเข้าป่าดีนักซัดมันแรงๆ
งัดทั้งงัดทั้งทั้งงัดอึ๊บ ไม่ เอาใหม่ครับ ตอดตอดตอดแล้วครับ
อืม <laughs> เอา
เสร็จแน่ครับตัวนี้ยังครับยัง
เอา
ยังยังครับยังใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับโดนแน่ครับตัวนี้โดนแน่ครับ
ไส้ขาดไปเลย เฮ้ยโอ้โห
ปลาเล็กแน่เลยแบบเนี้ย ปึ๊บ
โอ้โห
นี่ครับมาแล้วครับ
ที่ไหน
ว่าแล้วต้องเป็นตะเพียนหางแดง ครับเนี่ยครับ มาหนึ่งแต้มตะเพียนหางแดงครับผม
อืม
ครับวันนี้ก็ คงจะพอแค่นี้ครับผม เงียบมากเลยครับหมายที่สามนะครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับสี่โมงแล้วครับผม ก็คงจะได้กลับครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับช่องวิธีทำกิน channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับที่จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับฝากกดติดตาม ไปด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูผลงานครับวันนี้ มีอาถรรพ์หรือไม่มีอาถรรพ์ครับวันนี้สามหมายครับ จะได้แค่ไหนครับ ครับเนี่ยครับ มีกระติกมากับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงให้ดูครับผม ครับก็มาดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนครับ ซอยรุ่นครับ ตัวสวยครับ ซอยรุ่นมีแต่สวยๆเลยครับ นี่ครับ สองคนครับกับ เอฟ ซี ประมาณหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลครับวันนี้สองคนนะครับ สามหมาย ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ยังดีกว่าเปล่านะครับ ครับคลิปหน้านั้นครับจะไปหาปลาที่ไหนก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่องวิธีทำกิน channel นะครับ วันนี้ผมก็คงจะ ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ